สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม 2565 ค่ะ ปิ่นจะพามาร้านซาลาเปาคุณวรภัทร หรือว่าตาเขียวที่เราเรียกกันนั่นเอง เหตุผลที่พามาก็คือ แกตกใจค่ะ <laughs> แกตกใจ เหตุผลที่พามาก็คือปิ่นเพิ่งนึกขึ้นได้ค่ะ ว่าปิ่นมาทำงานที่ภูเก็ตเนี่ย เข้าปีที่ 8 แล้วค่ะทุกคน ระหว่าง 8 ปีที่ปิ่นทำงานที่ภูเก็ตอ่ะ ปิ่นจะเจอตาเขียวทุกวันค่ะ ถ้าปิ่นมาทำงานนะ เพราะแกขายทุกวันไม่มีวันหยุด ถ้าเกิดสมมุติว่านับว่าปีหนึ่งมี 365 วันเนี่ย แกอาจจะมีธุระแล้วก็ไม่มาขายสัก 5 วัน เพราะฉะนั้นปีหนึ่งเราเจอกัน 360 วัน ถ้าปิ่นมาทำงานทุกวันเหมือนแกนะคะ โห ยาวนานมากเลยกับตาเขียว เราเพิ่งรู้ว่าหนึ่งในความทรงจำของเราตาเขียวอยู่ในนั้นด้วย ปิ่นทำงานที่ภูเก็ตมา 8 ปีนี่ค่ะ ตาเขียวก็เหมือนเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเลยงั้นน่ะ เราเจอกันทุกวัน แล้วแกขายอะไรอะคะ ขายซาลาเปา ขายน้ำ นี่ค่ะ รถแก ลูกค้าแกเยอะนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยู่ภูเก็ตเนาะ อยู่แถววิชิตเจ้าฟ้า ฉลองลาวัยกะตะกะลนนี่ ต้องคุ้นหน้าคุ้นตาแกแน่นอนค่ะ ปิ่นก็เป็นลูกค้าประจำของแกเหมือนกันค่ะ ถ้าช่วงไหนภูเก็ตร้อนๆนะ บ่าย 2 บ่าย 3 ปิ่นต้องมองหาละ ตาเขียวมาหรือยัง อยากกินน้ำ ถ้าเกิดสมมติว่าวันไหนปิ่นซื้อโค้กอะไรมางี้นะ พอแกมาขายปิ่นก็ตาเขียวขอน้ำแข็งเปล่าแก้วนึงดิ แกก็ให้ฟรีค่ะ แกก็ไม่ห่วงนะ นี่ค่ะ ร้านของแก มีเครื่องดื่มทุกชนิดค่ะ แกชงได้หมดเลย แล้วก็มีขนมกรุบกริบกรุบกริบ นี่ค่ะ อย่างละ 10 บาท 5 บาท อะไรอย่างเงี้ย แต่พักใหญ่ๆมาแล้วค่ะ ปิ่นติดใจขนมอันเนี้ยของแกค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นโป๊ะไหมอ่ะ ของภาคใต้ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้อ่ะ ขนมอ่ะ 10 บาท ปิ่นไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะ เอามาฝากแกขาย ปิ่นซื้อเกือบทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ไส้กรอกลูกชิ้น ไส้กรอกแกจะขาย 5 ชิ้น 20 บาท เห็นไหม น้ำจิ้มรสเด็ด นี่ หยิบเองเลย มาดูแกชงกันค่ะ ปิ่นมาถึงก่อนนะ แต่แกมีลูกค้า ปิ่นก็ให้ลูกค้าท่านอื่นไปก่อน ปิ่นไม่รีบ นี่ค่ะ มาดูฝีมือการชงของแก แกจะเกรงๆหน่อยนะ <laughs> แกบอกแกเกรง <laughs> ปกติแกคล่องนะคะ ปุ๊บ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  ปิ่นว่าแกน่าจะขายมา10กว่าปีแล้วนะ เพราะว่าแกเจอปิ่นก็8ปีเข้าไปแล้วอ่ะ ก่อนหน้านั้นอีกอ่ะ เนี่ย 10 20 ปี 20 ปี แกชงมาคล่องน่าดูค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกแกจะเกรงๆนะ <laughs> เห็นปิ่นถ่ายอยู่ นี่ค่ะ มาดู เห็นไหม เราจะเอาแก้วมาเองก็ได้ แก้วขนาดไหนแกก็ให้น้ำแข็งขนาดนั้นนะคะ นี่ มา ดูแกจัด เนี่ยค่ะ 20 บาท ปิ่นก็ว่าแกก็ไม่เคยขึ้นราคาเลยนะ แก้ว 20 ก็ 20 นั่นนะคะ ฝีมือใช้ได้อยู่นะ เพราะปิ่นกินทุกวัน เห็นไหม อันนี้มีลูกค้ามาอีกแล้ว ปิ่นยังรอก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวให้แกขายให้ลูกค้าท่านอื่นก่อน จังหวะเหมาะพอดีปิ่นจะได้ดูว่าแกชงอะไรยังไงอย่างนี้ แกเริ่มแล้ว ดู เก่งๆนะ ดูมือ ยิ้มยิ้มยิ้ม <laughs> แกรู้ว่าปิ่นถ่ายอยู่ เห็นไหม เกรง เป็นธรรมชาติ ตาเขียวเอ้ย ไม่ต้องเกรง ตาเขียวก็ชงไป ปิ่นก็ถ่ายไป เห็นไหม หยิบอันไหน งง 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 ตาเขียวงง <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้แกไอ้นี่ก่อน ใจเย็น ดู เราแอบดูห่างๆแล้วกัน ลูกค้าแกมีค่ะ ลูกค้าแกมีหลายราย ปิ่นก็ให้แกก่อน เพราะว่าปิ่นไม่ได้รีบอะไรเลย เราก็ดูก่อนว่าแกชงอะไร ดู แกก็รู้นะว่าปิ่นถ่ายอ่ะ เราดูว่าฝีมือแกเป็นยังไง เริ่ม ดูค่ะ แล้วดูแก้วของแกนะ โอ้ ไซส์ใหญ่นะคะ ทุกคนนะเนี่ย 20 บาท สั่งแกได้ทุกอย่างเลย อยากกินอะไร นี่เห็นไหม แกรู้งาน แกรู้งาน แกเอามาให้ปิ่นถ่ายใกล้ๆ น่ะ เห็นไหม บอกแล้ว ตาเขียวคือเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเลย เราเจอกันมานาน นี่ เห็นไหม ไซส์ใหญ่น่าดูนะทุกคน 20 บาทอะ แกขายมาตั้งแต่เจอปิ่นก็ 20 บาท จนถึงตรงนี้แกก็ไม่ขึ้นราคานะ โอเค เอาให้ลูกค้า เกรงเกรงเกรงหน่อย ค่ะ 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 โอเค เยี่ยม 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 เห็นไหม ลูกค้าใหม่มาอีกแล้ว ปิ่นก็ยังไม่ได้นะ ไม่เป็นไรให้แกขายให้คนอื่นก่อน ปิ่นเอาทีหลังสุดก็ได้ ไม่รีบ ปิ่นถ่ายวิดีโอก่อน เริ่มคล่องละ เริ่มคล่องละ เริ่มไม่เกรงละ เพราะว่าปิ่นถ่ายแกนานแล้วไง แรกๆแกเกรงเห็นไหม ตอนนี้ลอง มาละ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บละ แน่ อ้าว เมนูนี้อะไรเอ่ย กาแฟแน่นอน ใช่ไหม ใส่นม เห็นไหม 20 บาททุกคน อะไรเอ่ย ดูดิ ปิ่นไม่ได้ฟังไงว่าเขาสั่งอะไรอ่ะ กาแฟจ้าโอ้โหทุกคนดูดิ20คุ้ม เห็นไหมโอ้ แกขายดิบขายดีค่ะขายตั้งแต่เช้ายันบางทีนะปิ่นวันนั้นปิ่นไปหน้าหาดกะลนนะ ประมาณ2 ทุ่มแล้วปิ่นยังเห็นแกขายอยู่เลย <laughs> ปิ่นลืมถามว่าแกกลับบ้านกี่โมงอ่ะแกคงไปเรื่อยๆของแกนะเอ๊เชิญหน่อยเชิญหน่อย ลูกนี่มาถึงปิ่นแล้วทุกคนลูกค้าไม่มีละอันนี้ของปิ่นปิ่นจะกินแต่เนี้ยค่ะ น้ำมะนาวเปรี้ยวๆไม่งั้นก็ชามะนาวอยู่แค่เนี้ย ตาเขียวเขารู้ น่าค่ะอันนี้เมนูของปิ่นเอง ปิ่นยังไม่เคยกินอย่างอื่นเลยนะหรือว่าเคยกินไม่รู้แต่ว่าปิ่นกินมะนาวเนี่ย มานานละ เนี่ยแกทำให้ปิ่นผิดอีกละปิ่นบอกว่าเอาน้ำมะนาวแกทำชามะนาวให้ปิ่น แม่อ่ะปล่อยแกปล่อยแกอ่ะแกเริ่มคล่องเลยเห็นไหมไม่เกรงเหมือนทีแรกละ โอ้20 บาทสบายใจตาเขียว นี่นะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าปิ่นแกล้งแกนะปิ่นรับน้ำมาเสร็จแล้วปิ่นบอกว่า กินฟรีนะไม่จ่ายตังค์นะแกก็ไม่ว่าอะไรค่ะ ปิ่นเคยหมั่นไส้แกนะแกเล่นตัววันนั้นไม่ทำให้ปิ่นกินสักที พอแกทำให้เสร็จแล้วปิ่นก็ไม่จ่ายตังค์แกนะปิ่นก็เดินเข้าออฟฟิศไปเลย2 วันแกก็ไม่ทวง3 วันแกก็ไม่ทวงค่ะ <laughs> ปิ่นก็เลย ก็เลยเอาไปให้แกพอให้แกแกก็เอาแต่แกไม่ทวง เนี่ยวันไหนถ้าเกิดสมมติว่า ปิ่นเบื่อเบื่ออย่างนี้นะไม่อยากกินชามะนาวแล้วไม่อยากกินน้ำมะนาวแล้วปิ่นซื้อโค้กแฟนต้าอะไรมาปิ่นก็มาขอน้ำแข็งแกฟรีค่ะเอากระปุกใหญ่แค่ไหนมาแกก็ให้แกใจดีค่ะ นี่เห็นไหมแล้วปิ่นก็อยากจะถามแกว่าเวลาแกใส่เนี่ยแล้วแกจะพัน ทำไม เห็นไหมเนี่ยแกจะพันทำไมเหตุผลที่พันคืออะไร